สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการมดมีไมค์ สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ โดยกติกาของเราง่ายๆเลยก็คือจะสอบถามเพื่อนๆพี่ๆชาวบางมดทั้ง สามสิบ คนของเราสำหรับหัวข้อใน อี พี นี้นะคะก็คือเราจะเลือกจีบคนในภาคเดียวกันหรือคนต่างภาค เราไปดูกันเลยว่าเพื่อนๆชาวบางมดของเราเลือกแบบไหนมากกว่ากัน สำหรับน้องๆทั้งสามคนวันนี้พี่ก็จะมีคำถามจากมดมีไมค์ของเรา ซึ่งคำถามของ อี พี นี้นะคะก็คือน้องๆจะเลือกจีบคนในภาคเดียวกันหรือคนต่างภาคนั่นเอง
น่าจะภาคเดียวกันค่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
เหมือนเห็นกันตลอดอะไรอย่างงี้
อ๋อ เพราะความสนิทสนมอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วน้องอะคะ
ใช่ ต่างภาคดีกว่าค่ะ เพราะว่าเจอบ่อยแล้วเบื่อ
เจอบ่อยแล้วเบื่อว่ะอ่ะแล้วน้องล่ะคะ
ต่างภาคค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าในภาคเห็นกันจนเบื่อแล้วอยากแบบกลับไปอยากดูต่างภาคบ้างจะได้รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
อ่าอยากแบบว่ารู้จักเพื่อนต่างภาคให้มากกว่านี้
น่าจะเพื่อนต่างภาคครับ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะเพื่อนภาคเดียวกันยังไม่ค่อยเห็นหน้ากันเลยครับ
อ๋อ
ก็เลยอยากเห็นหน้าเพื่อนภาคอื่นบ้างครับ
<laughs> อ๋ออยากทำความรู้จักกับ
ใช่ครับใช่
คนอื่นๆภาคอื่นๆบ้าง
ใช่
แล้วน้องล่ะคะ
ภาคเดียวกันแล้วกันค่ะเอ่อเหตุผลเพราะว่าอาจจะแบบช่วยกันเรียนด้วยแล้วก็แบบเห็นหน้าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอะไรประมาณนี้
อ๋อ เจอกันทุกวันอะไรเงี้ยจะแบบ
อ่าใช่จีบกันง่ายหน่อย
จีบกันง่ายอ๋อระหว่างเพื่อนต่างภาคกับเพื่อนภาคเดียวกันน้องๆอยากจะเลือกจีบ ฝั่งไหนมากกว่ากันคะ
เพื่อน ต่างภาคครับผม
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า มีคนแบบว่า น่ารักเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วในภาคน้องน่ารักไม่เยอะเหรอคะ
แบบเอาไว้ทำงานดีกว่าเอาไว้ทำงานดีกว่า
อ๋อไม่ทำงานอ่ะแล้วน้องล่ะคะ
ต่างภาคเหมือนกัน
เพราะอะไรอะคะ
จะได้ไม่ต้องเปรียบเทียบกันค่ะเวลาเรียน
ก็แต่แบบเก่งคนละฝั่งเก่งคนละแนวอะไรอย่างเงี้ย
เอาต่างภาคแล้วกันค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าพอแบบเราเรียนจบไปอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบ มีแบบเส้นสายหลายๆทางอะไรเงี้ยทั้งเส้นทางเราแล้วก็เส้นทางแฟนเราด้วย
โอ้ยมองกันไกลค่ะสุดยอดเลยแล้วน้องล่ะคะ
ถ้าเราเลือกคนต่างภาคเหมือนกันครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ารู้สึกว่าแบบคนภาคเดียวกันแบบมันเจอกันทุกวันอย่างเงี้ยมันน่าจะเบื่อแล้วก็แบบ
อืม
อยากได้คนที่แบบเราคิดอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับมันดูแบบช่วย support กันได้
เพื่อนในภาคเดียวกันหรือเพื่อนต่างภาคน้องๆเลือกที่จะจีบฝั่งไหนมากกว่ากันคะ
เลือกภาคเดียวกันค่ะ เพราะว่ามีความชอบอะไรคล้ายๆกัน แล้วก็พากันเรียนด้วย แล้วก็ได้เจอกันบ่อยด้วยค่ะ
อ่าแล้วน้องล่ะคะ
เลือกที่จะชอบภาคเดียวกันเหมือนกันค่ะเพราะว่าปกติเราก็ไม่ค่อยได้ออกไปเจอเพื่อนๆภาคอื่นๆด้วยแล้วก็เราแบบคุ้นเคยกับภาคเดียวกันมากกว่าก็เลยเลือกที่จะจีบภาคเดียวกันค่ะ
อ่าทีมนี้เขาก็จะเลือกที่แบบเจอหน้ากันด้วยกันทุกวันบ่อยๆเออคุ้นเคยกันโอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ระหว่างเพื่อนในภาคเดียวกันกับเพื่อนต่างภาคน้องเลือกที่จะ
เลือก
เลือกจีบฝั่งไหนมากกว่ากันคะ
เลือกต่างเลือกต่างภาคครับ
เพราะอะไรคะ
แบบว่าสมมติถ้ามันเลิกกันเดี๋ยวมันมองหน้ากันไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอเคค่ะ แล้วน้องล่ะคะ
ต่างภาคเหมือนกันเพื่อนคนเดียวกัน
อ๋อ แบบไม่อยากจะให้คนคนนั้นมาแสดง
ใช่
impact ต่อ
อ่าใช่ครับ
ใจเราแล้วโอเคค่ะ
เลือกต่างภาคครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะผมก็คิดว่าพอมองหน้ากันไม่ติดไงเพราะว่าเจอด้วยกันทุกวันแล้วก็พอมาเจอกันแล้วก็มองหน้ากันไม่ติด
อ๋อ ไม่อยากให้ความรักเก่ามาทำร้ายจิตใจของเรา และส่งผลในปัจจุบัน
ใช่
โอเคค่ะ ขอบคุณน้องๆมากนะคะ เป็นยังไงล่ะคะกับคำตอบของน้องๆทั้ง สามสิบ คน เราก็จะเห็นกันแล้วว่าน้องๆเลือก จีบภาคเดียวกันหรือเพื่อนต่างภาคมากกว่ากัน การที่คนเราจะรักใครสักคน รักได้แต่ต้องเรียนด้วย สำหรับทั้งนี้นะคะพี่คิมก็จะฝากเอาไว้นะคะว่ารักในวัยเรียนก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝน แต่พวกเราไม่สนเพราะเรากางร่มและจุดเทียนค่ะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ